ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ สำหรับภาคเรียนที่ 2 นะคะ เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องปรากฏการณ์ของโลกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง เงามืดและเงามัวค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะก่อนอื่นเลย นักเรียนนะคะคงจะเคยเล่นทำมือเป็นรูปต่างๆ ไปกั้นทางเดินของแสงใช่ไหมคะ เราดูจากภาพนะคะ เราจะสังเกตว่าถ้าเรานำมือของเรา ทำเป็นรูปต่างๆ ไปกั้นทางเดินของแสง จะทำให้เกิดบริเวณมืดบนผนังเป็นรูปสัตว์ชนิดต่างๆ เวลาที่เรายืนอยู่กลางแดด เราก็จะมองเห็นบริเวณมืดเป็นรูปของเราอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ บริเวณมืดก็คือ จะอยู่หลังวัตถุ ซึ่งเกิดจากวัตถุมาขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะ เรียกว่าเงา ซึ่งแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง แต่เมื่อไหร่ที่มีวัตถุทึบแสงนะคะ มาขวางกั้นทางเดินของแสงก็จะเกิดเงาขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อนำวัตถุทึบแสงมากั้นแสงจะเกิดเงาบนฉากรับแสงที่อยู่ด้านหลังวัตถุ โดยเงาจะมีรูปร่าง คล้ายวัตถุที่ทำให้เกิดเงา ซึ่งแบ่งออกเป็น2ชนิดได้แก่เงามัวนะคะ เงามัวจะเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉาก ส่วนเงามืดนะคะ เป็นบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะที่เป็น บริเวณที่ไม่มีแสงตกถึงเลย อันนี้เรียกว่าเงามืดนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะเป็นมีแสงบางส่วน ตกถึงนะคะบนฉากเขาเรียกว่าเงามัวนะคะ อันนี้คือเรา จะทำมือเป็นรูปสัตว์นะคะ เป็นการกั้นแสงนะคะ อันนี้คือมือเราเป็นวัตถุกั้นแสง พอแสงเดินทางเป็นเส้นตรง แสงมาโดนวัตถุที่กั้นแสงนะคะ ไม่สามารถทะลุมือเราไปได้ ก็จะเกิดเงามืดขึ้นค่ะ ส่วนบริเวณที่ไม่ได้โดนกั้นนะคะ ก็จะเป็นเงามัว นักเรียนก็จะเห็น นะคะ ค่ะ สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ เงาคือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุมาขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะ ซึ่งเงาที่เกิดแบ่งได้เป็น2ชนิดนะคะ คือ 1 เงามืด คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลย ทำให้บริเวณนั้นจะมืดสนิท จึงเรียกว่าเงามืดนะคะ ส่วน ชนิดที่2คือเงามัว เงามัวก็คือเงาบริเวณที่มีแสง บางส่วนตกลงบนฉากและทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะการเกิดเงามืดและเงามัวของวัตถุนะคะ สิ่งที่จะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวได้นะคะ คือ 1 ฉาก ตรงนี้นะคะสีส้มๆคือฉากนะคะ ฉากรับแสง แล้วมีแหล่งกำเนิดแสงสว่างนะคะ แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ พอแสงเดินทางเป็นเส้นตรง แล้วมีวัตถุทึบแสงนะคะ ต้องเป็นวัตถุทึบแสงนะคะ วัตถุทึบแสงมากั้นทางเดินของแสงนะคะ พอมากั้นทางเดินของแสง แสงไม่สามารถผ่านทะลุมาได้นะคะ ก็จะเกิดเป็นเงามืดขึ้นนะคะ ตรงบริเวณนี้ เพราะว่าวัตถุตัวนี้นะคะมากั้น แสงจึงทำให้เกิดเงามืด ส่วน แสงเดินทางนะคะ ที่ผ่านไปได้ เพราะว่าไม่มีวัตถุทึบแสงนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเกิดเงามัวขึ้นเอง นี่นะคะ ตรงขอบๆก็จะเป็นเงามัวนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หน้า 120 ค่ะ หน้า 120 วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ การเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ กิจกรรมที่ 4.1 นะคะ บทที่ 4 หน้า 120 ในนี้นะคะเขาให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม แต่เราไม่สามารถเปิดภาคเรียนได้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดินน้ำมัน 2 ก้อน มีไม้ปลายแหลม มีไฟฉาย มีกระดาษนะคะ แผ่นพลาสติกใสที่หนีบ แล้วก็เทปกาวนะคะ ซึ่ง นี่คือ กิจกรรมในการทดลองในวันนี้นะคะ เราก็จะตั้งโต๊ะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีฉาก อันนี้คือฉากนะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถมองเห็นเงามืดเงามัวได้ชัดเจน ก็จะมีแหล่งกำเนิดแสงคุณครูบอกแล้วว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรง ถ้าเรา ตั้งไฟฉายนะคะ แสงก็จะเดินทางมาหาฉากรับแสง แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้นะคะ วัตถุทึบแสงเขาให้เป็นดินน้ำมัน ถ้าดินน้ำมันมาขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะ จะทำให้เกิดเงาขึ้น เรามาดูว่าเกิดขึ้นได้ยังไง คำถามนะคะก่อนทำกิจกรรม คำถามก่อนทำกิจกรรมคำถามที่1นะคะถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไร ตอบได้เลยนะคะนักเรียนตอบลงในแบบฝึกหัดได้เลยหน้าที่122นะคะ ก็คือเงามืดและเงามัวเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อมาข้อที่2นักเรียนคิดว่าเมื่อให้ ดินน้ำมันบังแสงไฟฉายจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดินน้ำมันไปบังแสงทางเดินของแสงนะคะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงถ้าดินน้ำมันไป บังทางเดินของแสงก็จะเกิดเงาขึ้นนะคะนักเรียนตอบคำถามได้เลย ต่อมา บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะแผนภาพรังสีแสดง การเกิดเงามืดและเงามัวนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะวาดภาพตัวอย่าง แผนภาพรังสีแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะนักเรียนสามารถวาดภาพได้เลยนะคะวาดภาพลงไปได้เลย ตรงบริเวณนี้นะคะ ค่ะ พอนักเรียนวาดภาพเสร็จนะคะนักเรียนมาดู คุณครูจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะเรื่องขนาดของเงามืดและเงามัวนะคะ ซึ่งการเกิดเงามืดเงามัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุ กับแหล่งกำเนิดแสงและระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสงนะคะ เช่นนะคะหากฉากรับแสงนี่คือฉากรับแสงนะคะ ตัวนี้คือฉากรับแสง ถ้าฉากรับแสงอยู่ใกล้กับวัตถุนี่คือวัตถุนะคะเห็นไหมคะอยู่ใกล้กันมากฉากรับแสงกับวัตถุ ถ้าอยู่ใกล้กันแบบนี้นะคะเงามืดจะมีขนาดใหญ่นี่คือเงามืดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเงามืดจะมีขนาดใหญ่ ถ้าฉากกับวัตถุอยู่ใกล้กัน เงามัวนะคะก็จะมีขนาดเล็ก แต่ภาพที่2ถ้าวัตถุเห็นไหมคะวัตถุอันนี้คือฉากรับแสง อยู่ห่างกันมากอยู่ไกลกัน เงามืดนะคะเงามืดตรงนี้ก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะ ส่วนเงามัวก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น นักเรียนก็จะสังเกตเห็นไหมคะว่าเงามันต่างกัน ถ้าอยู่ใกล้เงาจะมีขนาดเล็กถ้าอยู่ไกลเห็นไหมคะเงาจะมีขนาดใหญ่ เราไปดู ใน ภาพนี้นะคะเป็นเรื่องของการทดลองดินน้ำมันนะคะเมื่อสักครู่ดินน้ำมันก็คือวัตถุ ที่ กั้นแสงนะคะ เรามาดูเลยค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เขาบอกว่า หากแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุที่มากั้นแสง จะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวในลักษณะต่างๆตามตำแหน่งนะคะ นักเรียนดูมีแหล่งกำเนิดแสง แสงเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะที่คุณครูได้บอก แสงเดินทางเป็นเส้นตรง แล้วตัวนี้นะคะคือฉากรับแสง อันนี้คือฉากรับแสงปุ๊บ ฉากรับแสง อันนี้คือวัตถุ วัตถุตัวนี้คือวัตถุทึบแสงนะคะ มาบังแสงเดินทางเป็นเส้นตรง พอวัตถุทึบแสงมาบังแสงนะคะ ก็จะเกิดรังสีของแสง เห็นไหมคะ ตรงที่เป็นวัตถุทึบแสง พอมาบังแสง แสงก็จะตรงนี้จะเป็นเงามืดนะคะ ตรงวัตถุที่มากั้น แต่ข้างๆเห็นไหมคะที่แสงกระจายออกตรงข้างๆก็จะเป็นเงามัว แล้วแต่ละตำแหน่งก็จะแตกต่างกัน สมมุติว่าฉากรับแสง ตรงนี้ฉากรับแสงตำแหน่งที่1 ฉากรับแสงตำแหน่งที่2 ฉากรับแสงตำแหน่งที่3 มันจะแตกต่างกันนะคะ เรามาดูต่อเลย นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เขาบอกว่าลักษณะของเงามืดและเงามัว ตำแหน่งที่1นะคะ ตำแหน่งที่1 เห็นไหมคะว่าเงามืด ตรงนี้นะคะ กับเงามัวนะคะ เกิดเงามัวล้อมรอบเงามืดนะคะ นักเรียนจะเห็นเงามัวล้อมรอบเงามืดแบบนี้ ต่อเลยนะคะ พอเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ฉากรับแสงเมื่อกี้มันอยู่ตำแหน่งที่1พอเปลี่ยนมาตำแหน่งที่2 ฉากรับแสงนะคะ ลักษณะของเงามืดและเงามัว นักเรียนจะสังเกตว่าเงามืดจะเป็นจุดเล็กๆใช่ไหมคะ ส่วนเงามัวก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ เกิดเฉพาะเงามัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเงามืดจะมีลักษณะเป็นจุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอา วัตถุ ดูฉากรับแสงตรงนี้นะคะ เราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนดูนะคะ การทดลองที่นักเรียนได้วาดภาพไปแล้วนะคะ ผลที่สังเกตนะคะ เขาบอกว่าถ้านักเรียนเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ ใกล้ฉากรับแสงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมัน ให้อยู่ใกล้ฉากรับแสง ผลที่ได้คือลักษณะของเงาที่ปรากฏบนฉากรับแสงจะชัดเจน โดยส่วนที่เป็นเงามืดจะมีขนาดใหญ่ ส่วนที่เป็นเงามัวนะคะ จะมีขนาดเล็กค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อที่2 เมื่อเลื่อนไป ไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ไกลฉากรับแสงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือลักษณะของเงาที่ปรากฏบนฉากรับแสงไม่ชัดเจน โดยขนาดของเงาใหญ่ขึ้น ส่วนที่เป็นเงามืดมีขนาดเล็ก ส่วนที่เป็นเงามัวจะมีขนาดใหญ่นะคะ ค่ะคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ เงาของดินน้ำมันบนฉากรับแสงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะ ดินน้ำมันเป็นวัตถุทึบแสง จึงกั้นทางเดินของแสงทำให้เกิดบริเวณมืดหลังวัตถุปรากฏบนฉากรับแสงเป็นรูปดินน้ำมันนะคะ ข้อ 2 เมื่อดินน้ำมันอยู่ใกล้ฉากรับแสง และอยู่ไกลฉากรับแสง เงาที่เกิดขึ้นบนฉากรับแสง แตกต่างกันอย่างไรในเรื่องขนาดของเงาบริเวณเงามืดและเงามัวนะคะ คำตอบก็คือเมื่อดินน้ำมันอยู่ใกล้ฉากรับแสงเงาจะมีขนาดเล็ก บริเวณเงามืดจะมีขนาดใหญ่ ส่วนเงามัวจะมีขนาดเล็ก และเมื่อดินน้ำมันอยู่ไกลฉากรับแสง เงาจะมีขนาดใหญ่ บริเวณเงามืดมีขนาดเล็กลง ส่วนเงามัวมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมหรือว่าการทดลองได้ดังนี้นะคะ เมื่อวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงอยู่ใกล้ฉากรับแสง เงาจะมีขนาดเล็ก เงามืดมีขนาดใหญ่ ส่วนเงามัวมีขนาดเล็ก แต่เมื่อวัตถุอยู่ไกลฉากรับแสง เงาจะมีขนาดใหญ่ขึ้น เงามืดมีขนาดเล็กลง ส่วนเงามัวมีขนาดใหญ่ขึ้น ค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ สวัสดีค่ะ